สวัสดีครับ สวัสดี เอ ซี ท่านนะครับผมเป้วีออสมือสองนะครับ วันนี้มีรถหนึ่งคันเป็นรถที่คัดมาให้แล้วนะครับ เรียกว่าน็อตเนี่ยไม่ขยับสักตัวและบอกเลยว่าไมล์ใช้น้อยมากนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวสภาพป้ายแดงนะครับ สีดำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว G ตัวพัทนะ รถปี สิบเก้า นะครับ กับเลขไมล์ผมบอกเลยว่าไมล์ไม่ถึงแสนนะครับ จะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมบอกเลยว่ารถสเปคนี้คุ้มมากๆนะครับ ในเรื่องของประหยัดน้ำมันสมรรถนะการขี่เรื่องเบาะเรื่องออปชั่นนะครับ ให้มาครบมากนะครับ ผมบอกเลยให้มาครบมากนะครับ จะสวยแค่ไหน น่าใช้แค่ไหนนะครับ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ผมจะพาดูแบบละเอียด รีวิวแบบละเอียดนะครับ เอาเหมือนกับลูกค้ามาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเลยนะครับ ที่เพชรยนต์นะครับคัดรถสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับ คันนี้นะครับชมหน้าชมตาตัวนี้ตัว G ตัวท็อปเช่นเคยครับ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นฮาโลเจนนะครับ ไฟ daytime ไฟ light ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับกันชนหน้านะจะเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ และก็บอกเลยว่าระบบระบายอากาศอย่างดีนะครับ สีเดิมสีดำสภาพเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ใสๆไม่แตกไม่ร้าวไม่มีบุบไม่มีรอยเดินชนนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ตัวนี้ดีไซน์นะออกดุๆดันๆหน่อยนะจะเป็นสีดำล้วนๆแม็กก็จะเป็นเทาดำปัดเงานะครับ ตัวนี้นะครับผมบอกก่อนนะยางเนี่ยได้มานะครับเป็นปัดเงานะครับ ยางสภาพเดิมๆดอกหนาๆขอบเดิมๆนะครับ คันนี้นะครับ ไม่มีรอยบุบรอยยิ้ม ไม่มีรอยขึ้นฟุตบาทเลยนะครับ ดูได้เลยนะ รถสวยๆสภาพดีๆนะครับ ใครหารถเอาไว้ใช้สักคันนะครับ เอาเป็นแบบว่าใช้ในเมืองนอกเมืองก็ได้ ขับใกล้ขับไกลได้หมด คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ยางดอกเดิมเต็มๆซุ้มล้อโป่งล้อสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับสภาพเดิมๆเลย โช้คสปริงต่างเดิมหมดเลย สีสันผิวพรรณรายละเอียดตัวรถนะครับ ได้มาเดิมแท้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำนะ แล้วพับได้แบบไฟฟ้าด้วยนะครับ กระจกด้านหน้าเนี่ยเป็นของ โตโยต้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ฟิล์มนะครับยังไม่ติดให้นะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยด้านข้างติดมาให้แล้วนะครับ แต่ด้านหน้ายังนะครับ คันนี้นะครับ ระบบ auto alarm มีมาให้นะครับ ทั้งสี่บานเลย ป้องกันการโจรกรรมด้วยนะครับ สีสันผิวพรรณนะครับ ตัวรถนะครับได้มานะ จะเป็นโครเมียมนะครับ หูจับเป็นโครเมียมนะ ประตูนะครับต่างๆ เปิดปิดได้ไม่มีตกนะครับ สภาพนี้เลย สีเดิมภายนอกภายในเท่ากันหมดเลยนะครับ เป็นองค์เป็นอาร์คสวยๆเดิมๆคมๆแบบนี้นะครับ เป็นอาร์คเดิมๆคมๆเลยนะครับ นี่ครับผมให้ดูแบบละเอียดทุกจุดทุกอนูนะครับ เอาแบบรู้รู้จริงนะครับ ไม่มีหมกเม็ดแน่นอนแน่นอนนะครับ รถเราคัดอยู่แล้วนะครับ คัดรถเดิมเกรด A มาให้นะครับ เดิมๆนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เป็นองค์เป็นอาร์คสวยเดิมคมๆเลยนะครับ แล้วดูด้านท้ายนะครับ จุดสำคัญนะครับ ไม่ใช่ลูกเล่นตรงนี้นะครับ ให้ดูหัวนงหัวน็อตโครงสร้างสีนะครับ นี่เดิมๆแบบนี้นะครับ น็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ ดูเลยนะ น็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ ซีลกันรั่วอยู่ครบ น็อตฝาฝาท้ายเดิมๆ ไม่มีแกะไม่มีขายเห็นไหมครับ นี่ครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไขนะครับถ้าไม่ได้มาตรฐานเกรด เอ เราไม่ขายให้อยู่แล้วล้างนองน้ำเป็นอาร์สภาพเดิมสมบูรณ์นะครับ สวยเดิมสมบูรณ์เลยนะครับ ไฟนะครับเป็นไทโคโตะของแบรนด์แท้ แบรนด์แท้ต้องยี่ห้อนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ ผมจะให้ดูนะครับพยุงพระรางพระพยางพระรองนะครับ ก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ ที่ให้ดูคือให้ดูชุดปะยางนะครับ แล้วก็ดู body นะครับ ดู body นะซีซิลิโคนต่างๆนะครับ สวยเดิมนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ สวยเดิมนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ตัว body ตัวถังนะไม่มีสนิมขึ้นใดๆทั้งสิ้นเลยนะคันนี้นะครับ สภาพเดิมสวยสมบูรณ์นะครับ ราคานะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ออปชันที่ได้บอกเลยว่าคุ้มมาก กล้องถอยกล้องหลังมีให้แล้วนะครับ เห็นไหมอ่ะมีให้หมดนะครับ กล้องถอยกล้องหลังพร้อมระบบไฟฟ้าและหมอกนะครับ มีมาให้ครบแล้วนะครับ กับราคานี้นะเสาอากาศจะได้เป็นแบบใหม่นะครับ จะเป็นแบบ shark fin แบบใหม่แล้วนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ สปอยเลอร์หลังก็มีให้ครบนะครับ กระจกรอบคันนะครับ ของเดิมแท้โตโยต้าจากศูนย์เลยนะครับ สภาพเหมือนป้ายแดงไม่แค่หลักหมื่นนะครับ เบาะแถวสองนะครับ นั่งได้ถึงสามคนมีคาร์ซีทเอาลูกเอาหลานมานั่งมานอนได้นะครับ เอาเบาะเป็นที่เป็นคาร์ซีทนั่งตรงนี้ได้เลยนะครับ และก็นะครับโครงสร้างดูนะครับนี่ทางขวาก็เดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆคมๆเลยเห็นไหมครับเม็ดอาร์คเดิมๆรูปดูครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีดัดแปลงไม่มีโดนชนนะครับ สภาพนี้เลยนะ รถสวยๆสภาพดีๆนะครับ ผมคัดมาให้แล้วนะ คัดมาให้แล้วนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ ดูจบนะครับตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ขอรายได้นะครับ ผมบอกก่อนนะ รายได้นะครับ ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน ออกได้นะครับสลิปเงินเดือนพนักงานที่ทำงานเกินปีผ่านโปรแล้วนะครับ และก็มีเงินเข้าบัญชีตลอดนะครับหรือหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้นะครับสำหรับที่นะครับมีให้เช่นกันนะครับอ่า สภาพเดิมๆนะครับคันนี้นะครับภายในเป็นโทนสีดำรถก็สีดำนะครับ กระจกนะครับพับได้แบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับได้ไฟฟ้าออโต้หนึ่งบานอีกสามบานไฟฟ้านะครับ central lock แล้วก็จอยสติ๊กปรับได้นะครับที่วางแก้วน้ำกาแฟมีให้ครบเลยนะครับ ภายในเป็นโทนสีดำเช่นกันดำๆดุๆนะ push start มีมาให้แท็ก ที ซี parking sonar มีให้ครบเลย คันนี้นะครับแอร์แบ็กมีให้ซ้ายขวานะครับ จอนะครับ มีให้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบหมดเลยนะครับอ่า ผมรับสายวางสายได้นะครับ และก็และก็นะจะบอกว่าตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังตะเข็บแดงนะครับ เป็น bucket seat อย่างนี้ อุ้มสรีระอย่างดีเข้าโค้งเข้าโค้งไม่ต้องห่วงเลย ตัวไม่คลอนไปไหนแน่นอนนะครับ เกียร์เป็นออโต้นะครับ ซี วี ที นะครับออโต้นะอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับลองสตาร์ทให้ดูนะ สตาร์ทก็ง่ายๆครับ เหยียบเบรกกดเพื่อสตาร์ทนะครับ เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายอยู่แล้วนะครับคันนี้นะครับ อ่ะออปชั่นภายในที่ได้มานะครับ มีจอนะครับ มีจอให้นะครับ จอ แอร์ตรงกลางนะครับเย็นถึงด้านหลังนะ แล้วก็จะ touch screen ด้วยพร้อมกล้องนะครับ แอร์ตรงนี้เป็น auto นะปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลด้วยนะครับเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะ แต่เข้าเกียร์ถอยนะครับมันจะมีกล้องติดขึ้นมาแบบนี้นะครับพร้อมบอกระยะการถอยมือใหม่มือเก่าเพิ่งจะซื้อรถหรืออยากได้รถเพิ่งขับเป็นเอาคันนี้ไปใช้ยังไงก็ตอบโจทย์นะครับผมบอกเลยกล้องบอก ระยะทางบอก อ่าเรียกว่าเป็นตาที่สามของเราในการดูมองหลังให้เรานะครับ เก็บของเอกสารสำเนาครบอยู่ครบหมดนะครับนี่อยู่ครบหมดเลยนะครับ รถเป็นรถบ้านนะครับรถบ้านนะ แอร์เย็นๆผมขอลดแอร์หน่อยเพราะมันอากาศหนาวนะครับ และไมล์นะครับไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน โลนะครับไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน โลไมล์เดิมไมล์แท้นะครับผมบอกเลยนะครับเข้าศูนย์อยู่แล้วคันพวกรถพวกนี้นะ อ่าจะบอกว่านะครับ push start ก็ได้มา parking sonar ก็ได้มาได้มาครบเลยนะครับแล้วชุดเกียร์ต่างได้มาครบที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟมีให้ครบแบบนี้นะครับ จุดต่อไปที่ที่ที่ควรดูนะครับจุดสุดท้ายนะผมบอกก่อนนะครับ อันนี้ไฟดาวไลท์ใช้ได้ปกตินะครับอีกจุดหนึ่งที่ควรดูนะครับผมบอกเลยพาดูแบบละเอียดนะครับไปดูที่ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนะครับไปดูกันนะครับเป็นจุดสำคัญที่ควรดูนะครับ ว่านะครับ มีโดนมาหรือเปล่านะครับมีโดนมาไหมสภาพเป็นยังไงนะครับมาดูกันจุดนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญที่ควรดูในการซื้อรถมือสองนะครับเปิดมาสภาพห้องเครื่องครับฝากระโปรงเดิมๆฉนวนความร้อนอยู่ครบนะครับซีลซิลิโคนต่างๆเนี่ยเดิมๆจะเป็นสีนี้แบบนี้นะครับไม่รั่วไม่แตกไม่คดนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมครบหมดเลยนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆไม่มีโดนนะครับตาปั๊มหัวชงหัวโช้คหนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล อยู่ครบสมบูรณ์นะครับ แบตเตอรี่นะครับไฟเต็มนะครับเดี๋ยวเช็คให้นะครับถ้านะครับถ้าไฟอ่อนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับแล้วก็คานหน้าซ้ายคานหน้าขวาสีเดิมเป็นแบบนี้นะครับเดิมจากโรงงานนะคานรับแรงนะครับเดิมๆนะครับสามแรงตรงนี้นะคานรับแรงสามสามเส้นหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นตรงนี้นะครับอยู่เดิมสมบูรณ์นะครับคานหน้าคานหม้อน้ำต่างๆอยู่ครบนะครับ ฝาหม้อน้ำเดิมไม่มีดันนะเดิมๆไม่มีดันเลยไม่มีน้ำดันนะครับสภาพเดิมมอกเดิมงานอยู่ครบนะครับหัวชงหัวโช้คเป็นโนอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์นะครับเครื่องเดินนี่เงี้ยปกติคอมแอร์ทำงานปกตินะครับคันนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเช็คแบบละเอียดแล้วนะครับหัวนงหัวน็อตนะครับดูได้เลยนะครับเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับเดิมๆนะครับสภาพเดิมเลยนะ ใครสนใจนะครับตัวยาริสคันนี้มีสองตัว G พัทนะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีดำสภาพเดิมกล้องหน้ากล้องหลังนะครับมีให้ครบไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน โลและที่สำคัญนะครับผ่อนแค่ หกพันแปดร้อย บาทตลอดสัญญาใครสนใจอยากได้นะครับซื้อสดก็ได้จากไฟแนนซ์ก็ดีนะครับได้หมดเลยขอรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปพนักงานบริษัทพนักงานเดือนนะครับรายได้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน นะครับและนะครับทำงานผ่านโปรแล้วนะครับ สนใจดูรถอยากได้รถทักมาที่เบอร์ด้านล่างและ ไอ ดี ล่างทิ้งไว้หมดแล้วนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด นะครับกรุงเทพมหานครอยากรถอยากได้รถทักมาโทรมาวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนกับรถยาริสสวยๆ หนึ่งจุดสอง ตัว G พัทคันนี้นะครับผมสวัสดีครับ